ทุกคนซ่อนแอบกันให้ดีๆเพราะว่าวันนี้พี่ฝนจะออกตามหา
แย่แล้วปุ๊กปิ๊กพี่ฝนเป็นคนหา
จะหาแล้วนะ
หาฉันไม่เจอหรอกฉันเก่ง
เดี๋ยวก่อนโอ้โหโอ้โหนี่ไงเปิดมาก็เจอแล้วนี่ไงเพื่อนเรา
ไม่ใช่ฉันสักหน่อย
ไม่ใช่นายอย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วฉันเก่ง
นี่ไงฉันเจออีกแล้วนี่ต้นไม้แสนสวย
ต้นไม้งั้นเหรอ
<laughs> นี่ไงต้นไม้อะไรวิ่งได้
ไม่ใช่พี่เอกนะพี่เอกไม่ได้เป็นต้นไม้
ไม่ได้เป็นต้นไม้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะขวดน้ำอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาอ๋อนี่ไงต้นไม้อีกแล้ว
ดีนะฉันไม่ได้เป็นต้นไม้ต้นนั้นอ่ะ
ต้นไม้ทำไมหาง่ายจังเลย
ก็ต้นไม้เขาต้นใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนทำไมก็ถึงไม่ซ่อนน่ะ
เขาอาจจะอยากวิ่งเล่นให้พี่ฝนตามหาก็ได้
อยากจะบอกว่าตอนนี้นะพี่ฝนจัดการตามหาเพื่อนได้หลายคนมากเลยนี่ตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
ยังไม่เจอพี่เอกเลยนี่นะ
ใช่แล้วเพราะว่าพี่เอกแอบได้เนียนมาก
แล้วที่สำคัญปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอ่ะ
ๆไม่บอกหรอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
พี่ฝนมองเห็นอะไรเหรอ
มองเห็นหลายอย่างเลย เพื่อนกำลังออกตามหาเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เพื่อนเจออีกหนึ่งคนแล้วนี่นะ
ใช่แล้วพี่เอกลงไปแกล้งเพื่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี่พี่เอกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเมื่อกี้พี่เอกลงไปแกล้งเพื่อนเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยใช่หรือเปล่า
ใช่ดิ
อยากจะบอกว่าวันนี้นะก็มีการอัปเดตแมปใหม่มีให้เราเล่นอย่างเยอะเนี่ยเดี๋ยวต้องออกตามหาเพื่อนก่อน
ยังไงก็หาฉันไม่เจอหรอกนะ
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนนายบอกฉันมาเดี๋ยวนี้แหละ
ใครเขาจะบอกกัน
เดี๋ยวจะหาแล้วนายอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่อยู่
ในนี้มีขนมเค้กอย่างเยอะพวกนายอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่อยู่ฉันไม่ชอบกินขนมเค้กอ่ะ
มีหลายที่มากๆเลยเดี๋ยวก่อนต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
แง่อยู่แล้วฉันไม่เป็นต้นไม้ต้นใหญ่หรอก
พี่เอกอยู่ไหนพี่ฝนเจอปุ๊กปิ๊กแล้ว
อยู่ไหนพี่ฝน
อยู่แถวนี้แหละ
ไม่น่าอยู่แถวนี้หรอกนะ
อยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่มีนะเนี่ย
น่าเสียดายจังเลยเนี่ยพี่ฝนกำลังออกตามหาปุ๊กปิ๊กอยู่
ตามหาจนทั่วแล้วยังหาปุ๊กปิ๊กไม่เจอเลยอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายเป็นขนมเค้กหรือเปล่า
ไม่เป็น
นายเป็นอะไรนายบอกฉันมา
ฉันเป็นต้นไม้
<laughs> ฉันหาไม่เจอ อยู่ไหนขัดใจจังเลย
เรื่องอะไรจะบอกล่ะ
ขัดใจจังเลยมีที่ซ่อนแอบซ่อนอยู่ในนี้อีกหรือเปล่า
ฉันก็อยู่ในนี่แหละ
อยู่ในนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ขัดใจจังมากเลยนายอยู่ไหนบอกฉันมาเดี๋ยวนี้แหละ
พี่เอกว่าปุ๊กปิ๊กอยู่ข้างบนนะพี่ฝน
อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่
ข้างบนไหนอ่ะ
ข้างบนชั้นสองอ่ะ
นี่หรือเปล่าอยู่ในนี้หรือเปล่า
บอกว่าไม่อยู่
ขัดใจแล้วเริ่มขัดใจเริ่มไม่สบายใจ
เหลือ20วิฉันจะเผยตัวตนที่แท้จริงนะ
เดี๋ยวอยู่ตรงไหน
บอกว่าอยู่นี่
อยู่นี่นะอยู่ไหนอ่ะ
หันมาไม่เจอกันหรือไงเนี่ย
ไม่เจออ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว
เห็นแล้วนั่นไงต้นไม้จริงๆด้วยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ทันหรอกนะ
ปุ๊กปิ๊กนายเปลี่ยนร่างไปถังขยะอีกแล้วเหรอ
ทำไมฉันเก่งอ่ะ
นายอยู่ไหนฉันหานายไม่เจอ
ไม่ทันนะพี่ฝน
โอ้โห ดูนี่สิคราวนี้ปุ๊กปิ๊กเป็นฝ่ายชนะแห
โหแน่นอนจริงๆนะปุ๊กปิ๊กเนี่ย
ขัดใจจังเลยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวแมปถัดไปฉันจะต้องออกตามหานายให้ได้เลย
ก็ต้องลองดูหน่อยนะพี่ฝนนะ
เดี๋ยวก่อนเขามีแมปให้เราเลือกอีกนี่นะ
ใช่แล้วพี่ฝนอีก4วินาทีจะมีแมปใหม่ขึ้นมา
นั่นไปเลือกแมปกันดีกว่าพวกเรา
อ๋อเพื่อนจะเลือกแมปไหนกันนะ
นี่มี station มีรถไฟด้วยอย่างนั้นเหรอ
station นั่นคือรถไฟเหรอ
ใช่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เหมือนรถไฟจริงๆนั่นน่ะ
อ๋อพี่ฝนอยากได้เป็นซ่อนแอบที่รถไฟ
แต่ว่าเพื่อนเลือกเป็นพีระมิดอ่ะ
น่าเสียดายจังไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราก็เป็นคนแอบไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนนี้พี่ฝนเป็นรั้ว
พี่เอกเป็นฟอสซิล
เป็นฟอสซิลเหรอ
เปลี่ยนเป็นหัวนี่แล้วหัวอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรไดโนเสาร์
เป็นไดโนเสาร์กันเหรอนะ
ใช่เป็นฟอสซิลไดโนเสาร์
ไม่ใช่คนละอันกันนั่นใครก็ไม่รู้
ไหนอ่ะ
พี่เอกเปลี่ยนใหม่แล้ว
เดี๋ยวก่อนตอนนี้พี่ฝนเป็นรั้วดูท่าทางไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่
พี่เอกว่าถ้าเราเป็นของชิ้นเล็กๆน่าจะแอบได้ง่ายกว่าไง
ใช่เป็นความคิดที่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อน มาแล้ว
ใครมา
เพื่อนมา
ตอนนี้พี่เอกเปลี่ยนเป็นเขาเรียกอะไรนะไหใส่น้ำอ่ะ
เป็นหายอย่างนั้นเหรอ
นี่อันสีเขียวๆข้างๆอ่ะ
เดี๋ยว อย่าแล้วอย่าแล้วเพื่อนกำลังมาทางนี้พี่ฝนจะต้องย้ายที่ย้ายถิ่นฐาน
ย้ายไปไหนอ่ะ
ย้ายไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
ปุ๊กปิ๊กนายเห็นรั้วไหม
นี่ไงพี่ฝนอยู่นี่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกล่อง
ฉันไม่เห็นรั้วนะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกล่องแล้ว
เนี่ยพี่เอกเป็นไหใบสีเขียวๆเนี่ยกำลังเดินมาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งมาทางนี้
ทางไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งมา
ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
ฮะไหน
อยู่กล่องนี่ไง
เอากล่องนี่พี่ฝนเหรอ
ใช่เราจะต้องหาที่ซ่อน
พี่เอกว่าเราขึ้นไปแอบบนยอดพีระมิดดีกว่านะ
ใช่เป็นความคิดที่ดีเพราะว่าถ้าเราอยู่เพราะว่าเราอยู่ที่พื้นนั่นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มองไม่ค่อยเห็นเพื่อน
เดี๋ยวฉันจะไปวิ่งให้เพื่อนๆวิ่งตามก่อนนะ
ไม่ได้พวกเมฆนายจะต้องเป็นคนซ่อน
ฉันเป็นคนซ่อนแต่ว่าฉันเก่งไงฉันวิ่งเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยเห็นเปล่า
ไหนอะฉันมองหานายไม่เจอ
หาเจอได้ไงฉันวิ่งอยู่นี่ไง
เดี๋ยวก่อนฉันมองเห็นต้นกระบองเพชรวิ่งได้
ก็ใช่ไง
จริงเหรอ
ไปดูหน่อยดีกว่า
พี่เอกจะไปไหนเพื่อนกำลังตามพวกเรามา
อยากรู้อยากเห็นน่ะ
เดี๋ยวก่อนอยู่ตรงนั้นอย่าไปไหนนะ
อยู่กับต้นมะพร้าวเนี่ยนะ
ใจเย็นๆอย่าเสียงดัง
แล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เป็นกระบองเพชรแล้ววิ่งไปไหนไม่รู้
ฉันเปลี่ยนร่างแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนหาเจอแล้ว
ฉันว่าเพื่อนน่ะน่าจะหาฉันไม่เจอนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันเดินผ่านหน้าเขายังหาไม่เจอเลยอ่ะ
นี่ ไงตอนนี้เพื่อนที่เราจะต้องให้เพื่อนตามหาเดี๋ยวก่อนจะพูดผิด
เนี่ยฉันก็วิ่งอยู่เนี่ยเพื่อนไม่เห็นมาทำอะไรฉันเลย
นั่นไงเพื่อนที่ต้องตามหาเราเนี่ยนะเยอะขึ้นแล้วนะ
จริงเปล่า
นั่นไงเพิ่มเป็น4 คนแล้ว
ขอไปดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงพี่เอกกระโดดขึ้นมาอยู่ข้างบนแจกันเนี่ย
นั่นเขามาแล้ว
เขาไม่เข้ามาทางเนี้ยเขาวิ่งไปทางอื่นพี่ฝน
ใช่เขาอยู่ตรงบริเวณกลางๆเขาไม่มาข้างๆ
คือว่าตรงกลางอ่ะอุปกรณ์พวกนี้กองอยู่เยอะไง
งั้นเราจะต้องวิ่งไปหาเพื่อนหรือเปล่า
พี่เอกคิดว่าเราต้องไปหาเพื่อนแล้วล่ะ
สงสัยเพื่อนไม่ตามหาเราเราไปหาเพื่อนกันดีกว่า
ไปเร็วพี่ฝนไปหาเพื่อนกัน
ไปหาทางไหนอ่ะ
นั่นไงเพื่อนอยู่ตรงกลางหมดเลยนะ
งั้นเรียกเพื่อนดีกว่าพวกเรา
ผิวปากแล้วแต่เพื่อนไม่มา
เพื่อนเราอยู่นี่มาตามหาเราได้เลย
เขามองไม่เห็นนะ
นั่นไงเพื่อนเราไปตามหาเพื่อนกันดีกว่า
นี่ฉันวิ่งเข้าไปตรงกลางที่เพื่อนเพื่อนอยู่กันนะเขายังไม่ทำอะไรเลยดูดิ
<laughs> นี่ไงเพื่อนเราอยู่นี่
เห็นเปล่าเนี่ยขนาดวิ่งมาหาเพื่อนแล้วเพื่อนยังไม่ทำอะไรเลย
นี่เพื่อนเราอยู่นี่
อยู่ไหนพี่ฝน
พวกบิ๊กนายเป็นไดโนเสาร์นี่นะ
ฮะฉันไม่ได้เป็นไดโนเสาร์
นี่ไงเพื่อนเราอยู่นี่
พี่เอกรอดแล้วพี่ฝน
พี่เอกชนะอย่างนั้นเหรอ
พี่เอกชนะ
สุดยอดไปเลยข่าวนี้เราชนะแล้ว
ฉันอยากเล่นด่านอื่นมั่งนะ
ฉันอยากเป็นคนหา
พี่ฝนอยากเป็นคนหางั้นเหรอ
ใช่พี่ฝนอยากเป็นคนหาต่อ
ฉันว่าฉันเหมาะกับการซ่อนนะ
ฉันเหมาะกับการหางั้นเอาอย่างนี้นะเวลาถอยหลังเราไปเลือกแมปกันดีกว่าแมปต่อไปจะต้องสนุกมากแน่ๆแหละ
แมปต่อไปจะเป็นแมปอะไรกันนะ
นี่ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะชายหาด
ชายหาดก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝน
แต่พี่ฝนอยากเลือกได้รถไฟ
แต่ว่ารถไฟไม่มีคนเลือกเลยอ่ะ
พี่ฝนอยากจะไปซ่อนหาซ่อนแอบที่รถไฟ
อ้าวเข้าไปเลือกไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
งั้นด่านนี้ก็จะเป็นอะไรนะ
เป็นชายหาด
ก็จะต้องเลือกเป็นชายหาดใช่เปล่า
ใช่ต้องเป็นชายหาดแล้วเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เราจะไปซ่อนเป็นใครกันล่ะเนี่ยว้าวนี่พี่ฝนมาแล้ว
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่กั้นน่ะ
ฮะเป็นที่กั้นงั้นเหรอ
ใช่ที่กั้นทาง
นี่พี่เอกเป็นอันนี้เลย
อะไรอ่ะ
นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะที่ดับเพลิงอ่ะ
ถังดับเพลิงเหรอ
ไม่ใช่ถังดับเพลิงเป็นก๊อกดับเพลิงอ่ะ
เป็นก๊อกดับเพลิงหมายความว่าไงอ่ะ
อันสีแดงๆที่อยู่ข้างถนนน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จัก
ที่เขาเป็นก๊อกแล้วก็มาต่อสายยางฉีดดับเพลิงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวไปฝนไปซ่อนก่อน
ฮ่อรถไอติม
อ่ะแย่แล้วแย่แย่มากๆเลยแย่แล้วโอ้โห
อ้าวเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนไปเจอเพื่อน
อ้าวแล้วไปเจอเพื่อนได้ไง
เพื่อนเขาอยู่ด้านบนพอดีตกใจหมดเลย
นี่ตั้งใจจะเป็นคนหาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวขอซ่อนก่อนใจหายหมดเลยพวกเราเมื่อกี้
อยู่ไหนแล้วพี่ฝน
โอ้ เขาตามมา
เขาวิ่งหนีไปแล้วเหรอ
เขาตามมาเมื่อกี้แต่เขามองไม่เห็นเขาไปตีอันอื่น
เดี๋ยวเพกมาช่วยนะ
พี่ฝนไปที่ตั้งจราจรอ่ะ
เป็นที่ตั้งจราจรงั้นเหรอ
ใช่ใช่เขาไปที่อื่นเขานึกว่าพี่ฝนวิ่งไปทางนั้น
พี่เอกเป็นรถเข็นขายไอติมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนขอวิ่งหนีก่อนก็แล้วกันดูท่าทางไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่นี่
อยู่ตรงไหนเนี่ย
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเป็นรถขายลูกชิ้นดีกว่า
ใช่แล้วไม่ใช่รถขายไอติมนั่นรถขายลูกชิ้น
เดี๋ยววิ่งหนีก่อนอ่ะเดี๋ยวมีลูกบอลชายหาดด้วย
ใช่แล้วพี่เอกยืนอยู่ตรงเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
นี่ใครกำลังมา
ใครอ่ะ
ที่กั้นจราจร
ฉันเอง
ใคร
ฉันเอง
ฉันน่ะใคร
ฉันเองไงฉันอยู่นี่ไง
ปุ๊กปิ๊กเหรอ
อันนี้พี่เอกเข้ามาเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะใครเปลี่ยนเป็นกล่อง
ฉันก็ต้องเปลี่ยนเป็นกล่องนี่
เปลี่ยนเป็นต้นมะพร้าวได้ไหมนี่
ต้นมะพร้าวเปลี่ยนไม่ได้พี่ฝน
เปลี่ยนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่านี่ ไม่มีใครมองเห็นไม่มีใครสังเกตแน่นอน
อะไรของพี่ฝนน่ะ
เอาสุดแมปแล้วไปไม่ได้
พี่ฝนเป็นไรไปแล้วปุ๊กปิ๊ก
ไม่บอก
ไม่บอกเลยพี่เอกกับปุ๊กปิ๊กอะไม่เป็นไรสักหน่อย
ไม่บอกยังไงก็ไม่บอก
ไม่เป็นไรอะฉันโดนจับแล้วเนี่ย
โอ้โหโอ้โหถ้าออกไปนี่มีหวังเจอแน่นอน
ไม่น่าเปลี่ยนเป็นกล่องเลยมองเห็นง่าย
เนี่ยพี่ฝนเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ทุกคนมองไม่เห็นคาดไม่ถึง
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ไม่บอก
โอ้โหแล้วทำไมเพื่อนวิ่งตามพี่เอกอย่างเดียวนะเนี่ย
ตอนนี้มีผู้หาอยู่ทั้งหมดนี่4 คนนี่มาทางนี้โอ้โหมากันเต็มเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใครน่ะ
พี่เอกเองอะ
เดี๋ยวก่อนอย่าแล้ว
โอ้ทำไมต้องวิ่งตามเราด้วยเนี่ย
อย่าแล้วอย่าแล้วตอนนี้พี่ฝนจะต้องเป็นคนซ่อน
3-4 คนเลยวิ่งตามพี่เอกเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวขอขยับเข้าไป ไม่มีใครมาแล้ว
ไม่มีใครมาหรอกเขาวิ่งตามพี่เอกกันอยู่
นี่มาแล้วโอ้โห ตื่นเต้น เขาคงจะไม่เจอเรา
เขาคงจะไม่เจอเราแต่เขาจะเจอพี่เอกนี่ไง
เดี๋ยว อย่าแล้วอย่าแล้วปุ๊กปี้เข้ามาพี่เอกก็จะเป็นอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนมักจะเปลี่ยนเป็นอะไรที่คาดไม่ค่อยถึง
ไม่มีใครบอกไม่มีใครรู้
แงอยู่แล้วอ่ะ
ไม่มีใครรู้แน่นอน
แล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอก
โธ่
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
โดนจับจนได้
นี่มองเห็นพี่เอกด้วยโอ้โหเขาวิ่งผ่านไปเลย
เขามาหาพี่เอกจากทุกทางเลยไม่รู้จะหลบทางไหนเลย
นี่ตอนนี้พี่ฝนมองเห็นทุกคนชัดมาก
พี่เอกเลยยืนมอบตัวเลยเมื่อกี้เรียบร้อยเลย
ชัดมากเลยนะเดี๋ยวจะต้องออกไปหาพวกเขาหน่อยแล้วนี่คือพี่ฝนเอ
เจอแล้ว นี่ไงว่าแล้วเจออยู่ดีๆทำไมถึงมีถุงอยู่ตรงนี้ด้วย
ง โอ้ โห โอ้โหโอ้โหนี่พี่ฝนเป็นผู้ชนะ
ดีใจด้วยนะ
สุดยอดไปเลยเนี่ยพี่ฝนเป็นผู้ชนะแล้ว
งั้นก็เป็นฉันชนะ1แพ้1เสมอ1กับพี่ฝนนะดิ
งั้นเอาอย่างนี้นะเรายังมีแมปถัดไป
มีแมปถัดไปด้วยพี่ฝน
ใช่มีแมปถัดไปเป็นแมปใหม่นั่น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 มาแล้วมาแล้ว
แมปอะไรอ่ะ
นี่ไง นี่พี่ฝนอยากเล่นแมปอันนี้มากเลย city ในเมืองอ่ะ
อ๋อในเมืองงั้นเหรอ
ใช่อ้าวแต่ไม่ได้นะอยู่ใน airport
อ้าวเพื่อนเลือก airport เยอะกว่าไง
ตอนนี้พี่ฝนอยากจะบอกว่าพี่ฝนเป็นกระเป๋าเดินทาง
พี่เอกก็เป็นกระเป๋าเดินทางสีเขียว
ฮะ มีตามสีด้วยเหรอ
มีเขียวมีแดงมีเยอะแยะเลย
โอ้เดี๋ยวก่อนต้องใจเย็นๆอย่าเสียงดัง
อ้าวเพื่อน
เพื่อนมาแล้ว
แล้วเพื่อนทำอย่างนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันแล้วพี่เอกจะหลบยังไงเนี่ย
เพื่อนอยู่นี่เอง เดี๋ยวก่อนนะ ปุ๊กปิ๊กนั่นนายเหรอ
ฉันโดนไปแล้วเมื่อกี้ต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้เหรอ
ต้นไม้เมื่อกี้เนี่ย
อยากจะบอกว่าใน map airport เนี่ยเดินยากเดินช้า
ทำไมอ่ะ
มันเดินช้า
พี่ยังไม่ได้เดินสักหน่อย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนเปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วยเหรอ
ไม่บอกบอกไม่ได้เพราะเพื่อนอยู่
เพื่อนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใกล้ๆเลย
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน
<laughs> เดี๋ยวก่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
พี่เอกโดนจัดการแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
กระเป๋าสีเขียวเมื่อกี้อ่ะ
จริงเหรออย่างนี้ไม่ได้การแล้ว
ปุ๊กปิ๊กกระโดดเข้ามาตีเรียบร้อย
ไม่ได้การแล้วเราจะต้องอยู่เงียบๆไม่บอก
แล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอกไม่บอก
ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าพี่ฝนอยู่แถวนี้นะ
ไม่บอก
นี่แน่
โอ้โห
นี่ต้องเป็นใบนี้แน่เลย
แย่แล้วโอ้
นี่เลยใบนี้แน่นอน
โหโอ้โหโอ้โหแย่แล้วทำไงดีดูเหมือนว่าพี่ฝนจะไม่รอดแล้วป่ะแล้ว
เห็นป่าปุ๊กปิ๊กพี่ฝนจะต้องเปลี่ยนเป็นกระเป๋าสีแดงอ่ะ
รู้ได้ยังไงกันนะ
ก็พี่ฝนเลือกสีแดงแน่นอน
งั้นเอาอย่างนี้วันนี้พี่ฝนถูกจับได้แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเล่นกันใหม่ก็แล้วกันนะ